สวัสดีค่ะ
ขายไปแล้วแม่ก็ได้ยิน แม่ก็เลยบอกว่าเก็บไปฝากพี่ๆหน่อยไม่ต้องคิดเงิน
เออ ครับ
ทีนี้คือ
คลิปนี้ก็
แบบว่าตอนกลับมาเนี่ยมันมืดไงมันไม่มีเวลาช่างหนูก็เลยเอามาแยกๆก่อนที่จะมาเนี่ย
น้องปอนก็มาถึงแล้วนะคะเนาะ
ครับ
ก็ให้พี่เอกกี้
อืม
ขอบคุณคุณแม่
พี่เอกกี้เอาถุงไหนก็ได้ค่ะ
ครับผม
อะไรก็ได้หยิบไปเลยไม่ต้องเลือกขอบคุณครับ
ถุงนั้นแหละ อ่ะ แล้วก็พี่บ่าวหนึ่งถุง
ครับขอบคุณมากครับผม
พี่บ่าวนี่ขออนุญาตไม่ให้พี่บ่าวกินแต่ฝากให้คุณแม่
เออ
เฮ้ย
ได้ครับ
ล่าสุดเจ้าเขา
เอา
แล้วก็พี่แด
ฟ้ากให้
คุณคุณก็ระเบียงไง
พี่แดถุงไหนก็ได้
ค่ะ
พี่แดเลือกเอานะ แล้วก็ฝาก
นี่นะ
พี่กัปตันน้องไอซ์หนึ่งถุงคนละช่อง
เออขอบคุณมากนะครับผมสำหรับเห็ดฟาง ผมชอบกินมันนะเจงนะชอบกิน
เอาไปเอาไปซุป เอาไปซุป
อืม
ชอบกินหมดครับของฟรี
เออเออ
แล้วแต่เลยค่ะ
ครับให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณหลายๆ
ของ กินหมด ครับผม ครับผมขอบคุณครับผม
ครับแม่ปอนมาฝาก
ค่ะ
พี่บ่าวบอกว่ามา
เออ
ฝาก
กินขนาดเลย
มาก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 
คือมันมันเป็นการเก็บรอบสุดท้ายแล้ว
เออ
เหรอ
ก่อนที่จะต้องโละ
เปลี่ยน
อ๋อ
ใช่ เปลี่ยนเชื้อเห็ดขึ้นใหม่
อ๋อก็ว่าอยู่มันหน่วยน้อยเนาะ
อันนี้เขาปลูกเสื้ออะไรปลูกเสื้อกระถางบ่
ใช่
หน่วยน้อยเนาะ
ใส่ใส่เอ่อ
แต่
สวัสดี
ใส่
ก็โอเคแล้วเนี่ยอร่อยดีนะ
ครับทุกท่าน
ใส่ฟางใส่ชั้นอะทำเป็นโรงเรือน
อ๋อ
ปอนเอาอะไรมา
เออ
ต้มยำแกงต้มยำ
เห็ดค่ะ
วู้
เออเออ
แซ่บนะครับ
วู้
เอ๊ะนี่ต้องอืม
บักอายบิงอาคีอะไรอะ
มันไม่เยอะแต่
น้ำพริกอะไร
เอาไม้จิ้ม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 แล้ว
ว่าหนูแบ่งมาให้
ฮะ
ก็ย่างเอา
น้องปอน
อืม
อืม
เอาเห็ดมาบ่
ตำเฮ็ด
อืม
อืม
มาฝากทุกคนเลยบ่
ใช่ มาฝากทุกช่อง
โอ
ตัดดินออกมาอย่างดีเลยนะนี่
เออ
้
พี่บ่าวอันนี้เปล่า
ปอนเอาเห็ดมาฝาก
นะ
ตัดดินออกอย่างดี
อันนี้เปล่า
ไหน
ยกยกโชว์หน่อย
หนูไม่ได้ไอ้นี่
โอ้
ยก
ไงว่ามันจะจะเท่ากันหรือเปล่าหนูเลยแบ่งมา
พี่บาไม่ใช่คนลายใจขนาดนั้น
ยกยกยกโชว์หน่อย
เขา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 เลือกดีแล้ววันนั้นน่ะ
เออไม่ผมไม่เลือกผมเลือกแล้วเลือกเลยผมอ่ะผมไม่ใช่คนลายใจ
อืม
อ่า
เออเอา
อืมชวนไปแทงให้ด้วย
เอ้า ไหนๆก็ได้ไหน
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 สิ่งนี้ให้ทีมงานเลยแล้วกัน
ฮึอะไรอ่ะ
อะไร เออมามามีอะไรก็มา
แต่ว่าอย่าเพิ่งมัดปากมันนะ เพราะว่าเห็ดฟางเนี่ย ถ้ามันโดนความร้อนมันจะบาน
อืม
แล้วแล้วถ้ามันปากมันเด็ด
มัดปากมันก็จะบาน
ไม่พี่จะตัดออกเลยมันไม่บาน
อ่า ก็เผยไว้แบบเนี้ย ไม่ต้อง
เอาแบบ
เหรอ
มัดปาก
นี้มันสิบวาน
นี่พี่บ่าวถ้าเราตัดออกเลยไม่บาน
ใช่
เพิ่งรู้นะฮะ
คือมันมันจะบานช้า
เหรอ
อย่าให้มันอบอย่าให้มันฮ้อน
มันจะบานช้า
ไปไปก่อไฟเก่งที่นี่ไป
เออ
เหรอ
เออจบมา
มันฮ้อนมันสิบาน
ใช่
หม้อเกียงจบน้องบานเบอร์นั่นแหละ
มันเป็นแบบนี้แหละ
ไปฝากคุณยาย
แสดงว่าจริงๆ
เออ
เจ้า
ที่ถ้าเราจะตัดตีนมันออกก็จะ
อ่าเขาเรียก อันนี้คือหนูตัดตัดมาให้แล้ว
ก็จะบานเหรอ
บานเหมือนกัน
มันไม่บานหรอกยังพอกินได้แต่มันมันถึงแบบ
บาน
ตอนที่มัน
พอได้อยู่
ได้อยู่แต่มันก็
เป็นตอแรกๆเนี่ย ลูกเท่าไอ้ขวดโค้กกระป๋องอ่ะพี่เอก
มันก็สิบ่บานปานใดดอกพี่เอก
เออมันไม่เรามันบานไปเว้ยมันบานจนเหี่ยวไม่รู้
โค้กกระป๋อง ไม่ใช่ มันตูมนี่แหละมันไม่ได้บานนะ
แล้ว อะไร
ตูมแบบกระป๋องเลย
อืม
เท่าโค้กกระป๋องอ่ะ
โอ้
แต่ทีนี้พอเราเก็บไปหลาย ๆรอบเนี่ย
อืม
ความใหญ่มันจะลดลง
เหรอ
โอเลยเหรอ
อันนี้คือลูกรอบสุดท้ายแล้วมันก็จะเล็กแบบนี้
เหรอ ใช่
ไหนๆทุกคนก็มาครบแล้วขออนุญาตมอบ
อืม
ยังยังยังไม่ครบ
อ่าเหลือเหลืออีกคนหนึ่งเรา
เนาะ
เหรอ
มอบทีหลังก็ได้อ่ะ
เหรอ
อืม
อันนี้อันนี้จากใครนะ
เอาไอ้ก้าวถือให้หน่อยถ่ายให้หน่อย แคปให้หน่อย
จากผู้ใหญ่ใจดีเรา
เออ
ขอบคุณค่ะ
ทักถามเพิ่นแล้วเพิ่น
น่าจะไม่ออกนาม
ไม่ไม่ตอบเราว่าชื่อ
ครับผม
น่าจะไม่ออกนาม
อะไร
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อืม
อ่ะ
ค่ะอะไรเนี่ย
ครับ
ของพี่เอก อ่ะ
ครับ
คนละถุงเนาะ
พริกเผาปลา
ส่วน
ตามนั้น
ส่วนพี่บ่าวให้แล้วเนาะ
ย่าง
อืมอันนั้นเรือกัปตัน
แล้วก็เหลือของกัปตัน
น้ำพริกเนี่ยเหรอ
ย่างแมง
อ่า
อืม
ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เห็นเห็นพี่บ่าวบอกว่าอร่อยมากเลยกินกินเมื่อวานนี้
มีเบอร์โทรด้วยนะ
เป็นแมงดาแมงดา
แมงดาปอนข้าวเจ้าร้อนๆ
มีเบอร์โทรด้วย
ไข่ต้ม
อ่า
แมงดา
เก้าเจ็ด
อืม
แซ่บ
ตอนนี้มีน้ำพริกอยู่
จิ้มแมงดา
เจ็ดสาม
ในตู้หลายหลายอันแล้วตอนนี้
เออกินกิน
เผา
ต้องลอง
นั่นแหละกินน้ำพริก
โอ้ย
ปลาย่างแมงดา
นั่นแหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนแบบว่า
คุณสมศรี
วันนี้กินรสนี้ วันนี้กินรสนี้อะไร
อืม
อืม
อย่างนี้
น่าจะเป็นปลายี่ห้อเขา
น้ำพริกตั๊กแตนยังไม่ได้ชิมเลย
เหรอ
เนาะ
อ่า
ฮะ น้ำพริกตะกแตนวันนั้นเหรอ
ใช่ นะขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
นี่นะ
ที่ได้
ด้วยขอบคุณ
ท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถุงใหญ่
นะครับเอา
เดี๋ยวเรา
เลยอ่ะ
มาให้ทีมงาน
จบคลิปนี้เราก็ยกเลยเนาะ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เอาจบเลยเลยยกเลย
สุขภาพร่างกายแข็ง
อืม เพิ่นบอกนะ
เพราะว่ามันมีหลายคนแล้วช่วยกันแล้ว
ว่ากัปตันคือโทรหาไม่ติดนะคือไม่รับสายแล้วก็จะยกก่อนเลยนะครับผม
ก็รวมทั้งแม่ของ อ่า
อ่า
น่าจะ
น้องปอน
เรา
กำลังเดิน
ด้วยนะ
พอไหว
ทางหรือเปล่า
ที่เอาเห็ดฟางมาให้
อยู่นะครับผม FC
โอ้พอดีเลย
ก็ยกรอกัปตันเลยกัน
เราจะเอาไว้ไหน
ลองให้ปอนโทรสิ
แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะได้โอ้
ได้เห็ดฟาง
หนูก็ไว้ใน
เสาโอ้อะไรก็แยกย้ายกันกลับเลยวันนี้
ได้น้ำพริก
ใส่ไว้ในถุงห้อยไว้ก็ได้
เสาเอาผลละ ตอนเย็น
เออ
ไม่เป็นไร
ก็ย่างกินน้ำพริก
อืม
โอ้
อ๋อใส่ไว้ในถุง
เออปอน
ครบเซตเลย
อะไร
เออปอนเห็นแล้วเนาะ
อะไร
เออ
ว่าจะโชว์นะเราเราเรา
ก็ประมาณนี้
โอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผม
เราก็อยู่ด้วยกันนะตอน
เหรอลืมลืม
มา
ได้
ประกอบนะ
ลืม
อ่าเห็ดได้อะไรเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนนะเราเริ่มงานกันเลย
ลุงเบียงด่วนล่าสุดลุงเบียงมาที่หน้างาน เพราะสาเหตุนี้
เราเริ่ม
เหรอ
ครับ
ถ้า
งาน
ผมสวัสดีครับ
สมมุติว่าแดดแดดมันมาเราก็ขยับขยับไปเรื่อยๆน
เล็กๆน้อยๆนะฮะก็วันนี้เป็นวันดีของ
คลิปนี้ก็
ะ
วันนะครับ
ประมาณนี้นะคะ
เริ่มหนาวแล้วเนาะทางนี้เนาะ
เตรียมการยกเสา
ขอบคุณน้องปอนแล้วก็แม่น้องปอนที่เอา
อยู่บ้านหนูหนาวกว่านี้อีกนะ
โอเคครับทุกท่านนะ
สิ่งนี้มาฝากนะคะน้องแอดก็
ก็
เตรียมพร้อมแล้ว
จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้
น้องปอน
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
เอาเห็ดฟางมาฝาก